เฮ้พระอินทร์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายได้ยินเข้า มันจริงหรือเปล่าว่าคนโรคเรื้อนเนี่ยลองดูลองดูมันจะมั่นใจแค่ไหน ก็ปลอมตัวมาเป็นคนรวยขี่รถมามาถามนี่ เธอจะไปไหนร้องรำทำเพลงเริงร่าเหมือนไม่ทุกข์ไม่ยากอะไรท่ามกลางเปลวแดดอันแผดเปรี้ยง บอกว่าจะไปขอทานยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ ฟังเทศเพลิน ถ้างั้นเธอร้องเพลงนี้ทำไมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยอะไรให้ท้องเธออิ่มได้ไหม เธอทำไมโง่เหลือเกินฉันสงสารเธอเอาเงินไปไปซื้อกิน เอาไปหนึ่งร้อยกหาปณะแกมองทำไมเอามาให้ผมมากนักล่ะ เอาไปซื้อกินแต่เธอ ต้องเปลี่ยนใจนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยให้เธออิ่มไม่ได้เธอเลิกเถอะอย่าได้เข้าไปอีกฉันจึงให้ ฉันสงสารเธอเห็นใจสงสารที่เธอโง่บรมมาโง่แกบอกไม่เอาเอาคืนไปเงินของท่านเราไม่ปรารถนา ก็เอาให้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เอ๊ะทำไมท่านจึงเอามาให้เยอะนะ บอกสงสารเธอโง่เหลือเกินจะจ้างให้เธอหายโง่นี่เลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียไปซื้อกินให้มันอิ่มท้องช่วยอะไรได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นายสุปพุทธกุฏินี่มองหน้า ท่านเป็นใคร กงการกงเกวียนอะไรของท่านจึงต้องมาวุ่นวายกับฉันล่ะ คนนั้นก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาสงสารคนโง่อย่างท่าน ว่าแล้วก็กลับเพศเป็นเทวดาเหาะขึ้นไปในอากาศแล้วก็ลงมาเจอให้เห็น ให้ชี้หน้าด่าเลยอเปหิเทวเตเตหิไปใส่หัวไปให้พ้นเทวดาชาติชั่ว คนอย่างเจ้าไม่น่าจะมาหาเราเลยเงินของเจ้าใช้อะไรได้อย่าว่าแต่แสนกหาปณะเลยเอาไปแลกสวรรค์ทุกชั้นเราก็ไม่เอา เราจะอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราไม่ปรารถนาแม้แต่สวรรค์ของท่านปทัพพาเอกรัชเชนะสักคัสสะคมเนนวาสพโลกาธิปเจนะโซตาปฏิพลังวลัง ยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าอธิปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆคือการเข้าถึงกระแสแห่งธรรมอันนี้ นั่นเห็นไหมนะมันถึงขนาดนั้นนะเทวดาก็ไม่สามารถนำออกจากพระรัตนตรัยได้ แต่พวกเรายังไม่ถึงเทวดานะ ใครก็ตามถ้าเขาจ้างแล้วก็ไปกับเขาเลยมาวันนี้ไหว้พระกลับไปบ้านไหว้ผี ไหว้จอมปลวกไหว้ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาอ้าวจะอีกน้อยไปหดน้ำมนต์อีกน้อยก็ไปพ่นน้ำมันอีกน้อยไปให้เขาสักกระหม่อมอีกน้อยไปให้เขาเสกกระบาลพระรัตนตรัยอยู่บ่ได้ในกระหม่อมกระบาลจักน้ำลายบ่ได้หดหัวเนี่ย